หลังจากที่เรื่องทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้วเหอเหวยฟางได้เตรียมอาหารค่ำเพื่อเลี้ยงฉลองกับเจียงฉางหยางต้าฝูและชวนอวีเธอเดินมานั่งที่โต๊ะอาหารแล้วเหม่อมองไปที่พระจันทร์อยู่เนิ่นนานเมื่อเจียงฉางหยางเห็นจึงได้ถามว่าเธอคิดอะไรอยู่เหอเหวยฟางเลยบอกว่าพอมาตอนนี้ก็คิดถึงพรที่เธอได้ขอก่อนมาฉางอันเพราะมันใกล้จะเป็นความจริงแล้วในระหว่างที่พวกเขากำลังกินดื่มก็อยู่นั้นก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นเหอเหวยฟางและเจียงฉางหยางเดินออกไปดูปรากฏว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องของเหอเหวยฟางเขาทักเหอเหวยฟางถึงเรื่องที่เกิดขึ้น พร้อมทั้งบอกว่าเธอไม่ควรอยู่กับเจียงฉางหยางเพราะมีแต่เรื่อง ดังนั้นเขาจึงจะยอมตกแต่งเหอเหวยฟางเป็นภรรยาเพื่อช่วยให้เธอพ้นจากความลำบากเหอเหวยฟางที่ได้ยินถึงกับตกใจมากแต่หลี่ซิ่งยืนยันที่จะแต่งงานกับเหอเหวยฟางแม้เขาไม่ได้รักแต่อยากให้เธอพ้นทุกข์เจียงฉางหยางเมื่อได้ยินแล้วก็หัวเราะออกมาพร้อมกับบอกว่าผู้ดีไม่ออกเรือนกับคนต้อยต่ำเพราะฉะนั้นหลี่ซิ่งแต่งงานนอกับเหอเหวยฟางไม่ได้แต่หลี่ซิ่งไม่ยอมเหอเหวยฟางตกใจมากและคิดว่าหลี่ซิ่งคองอดื่มมาแน่ๆสักพักหลิวจือซูก็มาที่หน้าบ้านของเธออีกพร้อมบอกว่าเขาส่งจดหมายไปหาตอนอยู่ค่ายทหารแต่เธอไม่ตอบกลับมาเขาอยากได้เธอกลับ มาเป็นภรรยาเอกของเขาดังเดิมแต่หลี่ซิ่งไม่ยอมบอกว่าตอนนี้จือซูจะแต่งงานกับองค์หญิงแล้วจือซูก็ไม่ยอมบอกว่าเขาต้องแต่งเพราะต้องช่วยพ่อออกมาจากคุก จากนั้นหลี่ซิ่งและหลิวจือซูก็เถียงกันยกใหญ่เหอเหวยฟางอดไม่ได้จึงบอกว่าไม่มีใครถามความต้องอาการของเธออีกอย่างตอนนี้เธอสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองไม่ต้องพึ่งใครพร้อมกับไล่หลี่ซิ่งและจือซูให้ออกไปพอตกค่ำมาเหอเหวยฟางและต้าฝูมานั่งพูดคุยกันเธอบอกว่าตอนที่มาอยู่ฉางอัน เธอคิดว่าเงินเก็บเธอเยอะมากแล้วแต่พอซื้อสวนเลยรู้ว่าเงินไม่ได้เยอะเลย เพราะที่ดินในฉางอันแพงมากและบอกต้าฝูว่าพรุ่งนี้จะให้ต้าฝูกับป้าซุนไปที่โรงจำนำเพื่อกู้เงินออกมาก่อน แล้วถ้ามีอะไรเหอเหวยฟางจะรับผิดชอบเองแต่ต้าฝูบอกว่าเธอเป็นห่วงเหอเหวยฟางไม่ใช่เพราะกลัวว่าคืนเงินไม่ได้แต่กลัวว่าเหอเหวยฟางจะเหนื่อยมากแต่เหอเหวยฟางบอกว่าถ้ามีสาขาเพิ่มเมื่อทำกำไรได้ก็จะสามารถซื้อฟางหยวนได้เร็วขึ้น อีกทั้งฟางหยวนนี้สามารถจัดงานเลี้ยงต่างๆได้เพื่อเพิ่มกำไรไปอีก วันต่อมาเหอเหวยฟางและต้าฝูนำเงินที่กู้ได้ไปซื้อฟางหยวนแต่พอมาถึงประตูกับเจอหัวหน้าสมาคมหัวหน้าละวีได้บอกว่าสมาคมซื้อฟางหยวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหอเหวยฟางได้ขอให้หัวหน้าละวีขายฟางหยวนต่อให้เธอแต่หัวหน้าละวีปฏิเสธเขาบอกว่าคนทำการค้าเล็กๆดูแลฟางหยวนที่ใหญ่ขนาดนี้คงไม่ไหวหรอกพร้อมกับยืนยันว่าไม่ว่ายังไงเขาก็จะไม่ขายฟางหยวนนี้เด็ดขาดเหอเหวยฟางค่อยๆพูดกับต้าฝูด้วยความใจเย็นว่าเราสามารถรอมาได้นานขนาดนี้ถ้ารอต่อคงไม่เป็นไรและเงินที่ได้มาจากโรงรับจำนำเหอเหวยฟางจะเอาไปขยายกิจการในตลาดฝั่งตะวันออกแอร์ ทนไปก่อนเพื่อเพิ่มสาขาให้ฮวาหม่านจู้ ทางด้านเซิงอี้เมื่อตัดสินใจมาอยู่กับหวังฉิงแล้วขณะที่เธอปักผ้าเพื่อที่จะนำไปมอบให้เหอเหวยฟางในวันเปิดร้านสาขาใหม่นั้นหวังฉิงเดินเข้ามาด้วยอาการเมาพร้อมบอกว่าเหอเหวยฟางได้เอาเงินมาให้เซิงอี้บ้างหรือเปล่าแต่เซิงอี้ทำหน้าเอือมระอาและไม่ตอบทำให้หวังฉิงโมโมกเอามีดแทงผ้าที่เธอตั้งใจปักให้เหอเหวยฟางจนยับเยินไปหมดเซิงอี้ตกใจมากและเมื่อเห็นหวังฉิงแล้วเธอหมดความอดทน เธอได้หยิบมีดเล่มนั้นขึ้นมาแล้วเดินเข้าไปหาหวังฉิงด้วยใจกล้าจากนั้นเธอได้ใช้แรงทั้งหมดที่มีเพื่อแทงมีดเข้าสู่อกซ้ายของหวังฉิง เมื่อเธอเห็นหวังฉิงสิ้นลมหายใจแล้วเธอแทงมีดเข้าออกอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆ จากนั้นเซิงอี้ก็ได้ฝากคนเอาของไปให้เหอเหวยฟางที่ร้านฮวาหม่านจู้ที่กำลังเปิดตัวใหม่เพื่อแสดงความยินดีเหอเหวยฟางเมื่อเปิดกล่องนั้นออกมาพบว่าของในกล่องเป็นผ้าที่ปักลายอยู่เธอรู้ทันทีว่ากล่องนี้เป็นของเซิงอี้ที่มอบให้กับเธอ จากนั้นเหอเหวยฟางได้รีบออกมาหน้าร้านเพื่อมองหาว่าเซิงอี้อยู่แถวนี้ไหมและต้าฝูก็เดินออกมาด้วยเช่นกันและบอกเหอเหวยฟางว่าในกล่องมีจดหมายอยู่จดหมายนั้นเขียนว่าเซิงอี้ไม่มีใครให้ฝากฝังหากน้องหกของเธอมาหาขอให้เหอเหวยฟางใจดีกับเขาด้วยเมื่อเหอเหวยฟางอ่านจดหมายจบแล้วเธอมีลางว่าอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีกับเซิงอี้แน่นอน เซิ่งอี้ได้มาเข้ามอบตัวที่ศาลข้อหาภรรยาฆ่าสามีแต่เซิ่งอี้ไม่คุกเข่าเพื่อรับสารภาพเพราะว่านี่เป็นสิ่งที่หวังฉิงควรได้รับสักพักเซิ่งอี้ได้แอบเอามีดที่ตนซ่อนออกมาและเธอมองไปที่ป้ายศาลยุติธรรมที่ไม่มีแม้แต่ความยุติรมจากนั้นเซิ่งอี้ได้หันออกไปเพื่อมองท้องฟ้าแล้วยิ้มออกมาเธอพูดตัดพ้อตัวเองไม่พอเธอได้บอกว่าถึงแม้เธอจะเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะตายจากไปอย่างสะอาดได้จู่ๆเธอก็เอามีดแทงเข้าที่หน้าอกข้างซ้ายของตัวเองตำแหน่งเดียวกับหวังฉิงแต่ก่อนที่จะจากไปเธอได้เห็นภาพเหอเหวยฟางและต้าฝูที่รีบวิ่งมา เรียกชื่อเธอและพยายามผลักทหารเพื่อเข้ามาแต่ไม่ทันเธอได้ล้มลงและเสียชีวิตต่อหน้าทุกคนต่อมาเหอเหวยฟางต้าฝูงและวิเกิงชุนและป้าซุนได้มาฝังศพเซิ่งอี้บนเขาพวกเธอได้ปลูกต้นโบตั๋นและเผากระดาษไปให้เซิ่งอี้ร่วมกันหลังจากนั้นเหอเหวยฟางได้มาเขียนเรื่องราวของเซิ่งอี้เนื่องจากชาวบ้านพากันเล่าเรื่องเซิ่งอี้ในทางที่ผิด โดยคนนอกเป็นคนแต่งเรื่องใส่ร้ายเซิ่งอี้ว่าเป็นภรรยาใจโหดจนอยากเห็นเธอถูกทรมานจนตายถึงจะสะใจเหอเหวยฟางไม่อยากทนเห็นคนที่ไม่รู้ความจริงมาใส่ร้ายเซิ่งอี้พร้อมกับเล่าให้เจียงฉางหยางว่ายังมีคนแบบเซิ่งอี้ที่บ้างก็โดนทำร้ายบ้างก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยผู้หญิงก็เป็นเหมือนกับจอกเหล้ามือที่ถือจอกนั้นเป็นมือของผู้ชายยิ่งเทเหล้าเข้าไปไม่ว่าจะหวานหรือคมไม่เคยสนใจเลยว่าแก้วใบนี้จะแตกเมื่อไหร่ผู้ชายอยู่เหนือกว่าผู้หญิงเสมอเจียงฉางหยางได้ถามถึงตอนจบของหนังสือว่าเหอเหวยฟางจะเขียนไปในทิศทางไหนเพราะตอนจบ ในชีวิตจริงคือเซิ่งอี้ฆ่าตัวตายเหอเหวยฟางเลยบอกว่าตอนจบของหนังสือเธอจะเขียนว่าเซิ่งอี้ได้หย่ากับสามีและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเพื่อให้ผู้อ่านที่เป็นผู้หญิงทุกคนมีกำลังใจในการชีวิตต่อถ้าเจอเหตุการณ์แบบเดียวกันหวังว่าพวกเธอจะใช้ชีวิตต่อไปได้เจียงฉางหยางได้แต่เฝ้ามองดูเหอเหวยฟางที่กำลังเขียนเรื่องราวของเซิ่งอี้อย่างตั้งอกตั้งใจไปเรื่อยๆต่อมาต้าฝูได้บอกเหอเหวยฟางว่าช่วงนี้ไม่มีชนชั้นสูงมาสั่งดอกไม้ที่ฮวาหม่านจู้เลย ก่อนหน้านี้มีคนมาจองไว้แต่ก็ยกเลิกไปถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปคงแย่แน่สักพักเจียงฉางหยางได้พาคุณชายทางมาที่ร้านฮวาหม่านจู้เจียงฉางหยางได้บอกว่าคุณชายทางจะจัดงานเลี้ยงให้กับนางรำที่เขาชอบ พร้อมทั้งขอเหอเหวยฟางช่วยเลือกดอกไม้ที่พิเศษให้เมื่อเหอเหวยฟางและคุณชายทางคุยกันได้สักพักเจียงฉางหยางก็พูดขึ้นมาว่าคุณชายทางพูดถูกเรื่องที่ไม่มีใครมาซื้อดอกไม้ร้านเหอเหวยฟางเลยเหอเหวยฟางเธอเองก็สงสัยเหมือนกันจึงได้ถามไปคุณชายทางเลยบอกว่าวันก่อนหลิวจือซูคู่มั่นองค์หญิงไปหาเหอเหวยฟางที่บ้านหลังจากนั้นองค์หญิงได้จัดงานเลี้ยงดอกไม้ดินใช้ชนสตรีชั้นสูงทั่วเมืองมาพูดคุยและได้แฝงความในเอาไว้ว่าใครมาซื้อดอกไม้ร้านฮวาหม่านจู้ต่อไปไม่ต้องมาที่จวนอ๋องหนิงอีก ทางด้านเจียงฉางหยางก็เป็นห่วงเพราะร้านของเหอเหวยฟางเพิ่งเปิดตัวแต่กลับถูกองค์หญิงกดขี่แต่เหอเหวยฟางบอกว่าองค์หญิงควบคุมการซื้อของชนชั้นสูงได้ แต่ดอกไม้ที่จัดในสถานรื่นเริงยังต้องใช้ดอกไม้อยู่ยิ่งตลาดฝั่งตะวันออกยิ่งมีสถานรื่นเริงมากมายเจียงฉางหยางเมื่อได้ยินแบบนั้นแล้วเขาก็สบายใจที่เหอเหวยฟางสามารถคิดวิธีทำกำไรจากด้านอื่นๆได้ต่อมาเหอเหวยฟางได้มาที่หอฮวนหยุนเจ้าของหอบอกว่าที่เหอเหวยฟางจัดดอกไม้งานเลี้ยงทางท้ายจวินมีแต่คนชื่นชมมากมายและเธออยากจะเปลี่ยนดอกไม้ที่หอฮวนหยุนอยู่พอดีอยากจะขอเหอเหวยฟางช่วยแนะนำเหอเหวยฟางบอกแม่นางหยุนว่าลูกค้าชอบของใหม่มากกว่าของเก่าเธอจะมาเปลี่ยนให้หอฮวนหยุนทุกๆเดือนจากนั้นเธอได้มองไปทางนางรำเมื่อเห็น นางรำใช้แป้งที่มีสารตะกั่วมาก จึงได้บอกพวกเธอว่าแป้งนี้มีความหยาบและมีสารตะกั่วมากอาจจะทำให้ใบหน้าของพวกเธอมีสิวได้แต่นางรำได้ตอบกลับมาว่าพวกเธอต้องใช้แป้งนี้เพื่อทำการแสดงอยู่เป็นประจำอีกทั้งแป้งดีๆก็มีราคาสูงพวกเธอคงจ่ายไม่ไหวจากนั้นเหอเหวยฟางก็ได้แนะนำแป้งร่ำร้านของเธอต่อมาต้าฝูดีใจมากเพราะตอนนี้ได้ลูกค้าจากโรงระบำและหอเฉิงจงเก๋อมาสั่งซื้อของทำให้ร้านใหม่ในตะวันออกไม่ค่อยน่าเป็นห่วงแล้วแต่ว่ากำไรตอนนี้ยังน้อยกว่าก่อนหน้านี้อยู่เหอเหวยฟางเธอได้คิดกลยุทธ์ใหม่เพื่อให้ร้านไปต่อได้แล้ว โดยการที่เธอจะมุ่งเน้นไปที่ลูกค้าที่เป็นราษฎรมากขึ้นและจะผลิตสินค้ามากขึ้นไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันสบู่เพื่อให้ร่างกายมีกลิ่นหอมและยังสามารถเอาออกขายสู่ตลาดได้ง่ายมากขึ้นอีกด้วย ทีนี้ไม่ว่าจะองค์หญิงคนไหนก็ไม่สามารถล้มฮวาหม่านจู้ได้ ต่อมาชวนอวีได้ให้เจียงฉางหยางลองดมที่ตัวเขาพร้อมกับบอกว่ากลิ่นหอมนี้คือเจ้าโต้และต้าฝูยังให้เขามาอีก3ลูกเพื่อทดลองว่าอันไหนหอมกว่ากันเจียงฉางหยางเลยบอกว่าต้าฝูกำลังหลอกให้ชวนอวีลองพิษให้พวกเธออยู่ ชวนอวีได้บอกว่าช่วงนี้เหอเหวยฟางแต่งตัวสวยมากทาแป้งหอมทาเครื่องหอมไม่รู้ว่าเหอเหวยฟางไปที่ร้านแล้วเจอผู้ชายคนไหนที่ทำให้เธอประทับใจหรือเปล่าพอเจียงฉางหยางได้ยินถึงกับมองชวนอวีด้วยสายตาพิฆาตและเดินไปหาเหอเหวยฟางทันที ขณะนั้นเหอเหวยฟางกำลังทดลองเครื่องสำอางใหม่เธอถึงกับตกใจที่เจียงฉางหยางมาไม่ให้สุ่มให้เสียงเจียงฉางหยางสงสัยว่าเหอเหวยฟางทำอะไรเพราะใบหน้าเธอตอนนี้มีแต่สีอยู่เต็มใบหน้าเหอเหวยฟางได้บอกว่าเธอกำลังจะเสนอขายเครื่องสำอางเธอเลยต้องทดลองเครื่องสำอางต่างๆเมื่อเจียงฉางหยางได้ยินเขาถึงกับยิ้มออกมาทันทีเขารู้สึกสบายใจที่เหอเหวยฟางยังไม่มีใครและไม่ได้มองชายใด วันต่อมาเจียงฉางหยางได้นัดพบฝ่าบาทและเล่าถึงสถานการณ์หลังจากคดีค้าข้าว ตอนนี้ชาวนาได้ที่ดินคืนในส่วนของตนทั้งหมดแล้วฝ่าบาทบอกว่าคดีนี้เกี่ยวข้องกับคนมากมายแต่กลับหาหลักฐานเอาผิดอ๋องหนิงไม่ได้เจียงฉางหยางเลยบอกว่าตอนนี้แผนการของฝ่าบาทมาได้ไกลแล้วเพราะเงินจากขุนนางทุจริตก็กลับเข้าสู่คลังอย่างถูกต้องมาตอนนี้จะเหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายคือการสอบสวนความผิดอ๋องหนิงฝ่าบาทบอกว่าองค์หญิงกับจือซูมั่นกันอีกครั้งทำให้อ๋องหนิงกับสกุลใหญ่นัดพบกันบ่อยขึ้นตอนนี้เขาคงอยากแทรกแซงการแต่งตั้งถอดถอนเจ้าหน้าที่เพราะพวกเราขัดขวางเขามากไปเกรงว่าเขาจะสงสัยแต่เจียงฉางหยางได้คิดแผนทัก ทั้งหมดเอาไว้แล้วเขาจะเปลี่ยนจากการขัดขวางเป็นมอบโอกาสให้อ๋องหนิงแทนเพื่อที่เขาจะมีหลักฐานในการจับตัวอ๋องหนิงได้